นายพัสกร ธนแสนไทย เป็นประธานในพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชา บรมนาถบพิตร หรือวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี พ.ศ. 2566 ทีวี 24 สถานีประชาชน
ประสิทธิ์ทองมีครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองหนองพอก และท่านที่10ครับนางปฐมาเวงอินผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองพอกครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ลาดปุษายงนะครับ อนุเคราะห์จากท่านจารุณีสรจุครับผู้อำนวยการโรงเรียน จารุณีศึกษา บ้านดงบังเนาะขึ้นบ้านดงบังตำบลหนองขุนใหญ่ ร่วมทำบุญจำนวน500 บาทนะครับก็ขอ อนุโมทนาสาธุด้วย นะครับร่วมกิจกรรมของอำเภอ
ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ค่ะ ลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายผ้าไตรแด่พระสงฆ์ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังลำดับต่อไปนี้เป็นผู้ถวายผ้าไตรค่ะ 1. นายภาสกรธนแสนไทย นายอำเภอหนองพอก 2. นางจิราพรธนแสนไทยสมาชิกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยท่านภริยาท่านนายอำเภอ 3. พันตำรวจเอกรัตนทัศน์ศรีพล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองพอก 4. นายยุทธนาโพเกต เกษตรอำเภอหนองพอก 5. ร้อยตรีสมคิดแสวงวงศ์สัสดีอำเภอหนองพอก 6.